สวัสดีครับ โอ้โห หลังจากเราได้ปล่อยนะฮะโปรเรียกได้ว่าโปรไฟลุกไฟไหม้หลังจากโควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไปนะฮะ Artofgolf ได้ทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ชุดเหล็กนะฮะแบรนด์ที่เราเป็น distributor แบรนด์ที่ฮอตที่สุดตอนนี้ครับ PXG นะฮะแล้วก็มีหลายคำถามมากๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางทีมงานของเราเนี่ย ได้รวบรวมคำถามมาแล้วก็จะมาไขข้อข้องใจให้ท่านผู้ชมแล้วกันสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องโปรโมชั่นโปรโมชั่นนี้ว่า มีอะไรบ้างที่ท่านผู้ชมอยากรู้ ตอนนี้เรามี สอง โปรโมชั่นด้วยกันนะฮะสำหรับโปรไฟลุกโปรโควิด สิบเก้า นะฮะก็คือโปรแรกนะฮะใครที่อยากเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของ PXG ตอนนี้ราคาลงมาจับต้องได้แล้วฮะ PXG เนี่ยบอกอยู่แล้วครับแบรนด์เนี่ยโอ้โหแพงนะฮะตัวใครที่จะเป็นเจ้าของ PXG ได้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากๆ โปรแรกนะฮะเป็นเรียกว่า entry level แล้วกันเหมือนกับอยากจะมี PXG นะฮะไว้เป็นเหล็กนะฮะ หนึ่งชุดแล้วกันนะฮะปกตินะฮะ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง นะฮะซึ่งเป็น Product entry level ของทาง PXG เนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อย บาทนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเราทำโปรโมชั่นเนี่ยลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกฮะเหลือเพียงนะฮะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับโปรโมชั่นไฟลุกโควิด สิบเก้า ขนาดนี้ นี่คือโปรโมชั่นแรกใครที่เรียกได้ว่าอยากนะฮะมี PXG สักชุดเนี่ยโปรโมชั่นนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยโอ้โหถูกกว่าเหล็กอเมริกาอีกนะฮะแบรนด์อื่นๆแล้วก็ถูกกว่าเหล็กญี่ปุ่นตัว ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง Gen ทู นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น product เรียกได้ว่า top line ที่สุดของทาง PXG เลยฮะ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง ทุกรุ่นนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าสต็อกทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ว่าเป็น ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง กับ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วครับโดยเฉพาะ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง นะ เหลือไม่กี่เซตไม่กี่ชุดแล้วนะครับตัว ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง นะฮะตัว Gen ทู นะฮะก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับสีดำเท่านั้นนะฮะสีเงินโซเอาแล้วครับขายหมดแล้วตอนนี้เราจะเหลือแต่สีดำแต่ตัวสีดำเนี่ยราคาเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเย้ายวนมากๆ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทสำหรับราคาเต็มนะ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทแต่ตอนนี้เราลดราคา ห้า ชิ้น เจ็ดห หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท คือลดเกินนะครับ เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับตัว Gen ทู นะ ก็คือ ทั้ง สอง โปรโมชั่นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโปรสำหรับโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะ โอ้โห ใครที่ซื้อไปนะฮะ อันนี้เนี่ยรับรองว่า หนึ่ง นะฮะ ซื้อของที่ถูกมากๆนะฮะ สอง นะฮะ ทุกชิ้นนะฮะ ทั้ง สอง โปรโมชั่นนี้นะฮะ รวมก้าน รวม grip แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเลือกได้เข้ามา Custom Fitting ได้ สามารถเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับคุณได้เลยนะครับอ่าฮะ โอ้โห เรียกว่าคำถามแรกนะฮะ ที่โปรดิวเซอร์บอกมาเป็นคำถามที่เรียกได้ว่าคำถามยอดฮิตครับ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง ต่างกับ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ยังไง โอ้โห คำถามนี้ตอบง่ายๆครับ Material แตกต่างกันครับ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง นะฮะ เหล็กที่เป็น entry level ของทาง PXG เนี่ย วัสดุที่ใช้นะฮะ เป็น cast ครับผม แต่เทคโนโลยีข้างในฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น ตัว ที พี อี นะฮะ ยังมีอยู่ในตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าไอตัวที่เป็นของที่มีอยู่ในรุ่นใหญ่อย่าง ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง Gen ทู เทคโนโลยีทั้งหมดก็มาอยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ซี โอ อาร์ ทู อยู่ใน ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ด้วย ส่วน ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง เนี่ย สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือ วัสดุครับ วัสดุที่ใช้ของ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเป็น forged ครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็น forged ตัว เอส ยี่สิบสี่ นะฮะ ซึ่งเป็น forged ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะฮะ ในการใช้ที่เรียกว่าเป็นเหล็กพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะฮะ ทาง PXG เนี่ยเอามาใช้นะฮะในเทคโนโลยีที่เป็นตัว Gen ทู นะครับ แต่เขาเพิ่มตัว ซี โอ อาร์ ทู เข้าไปก็คือเป็นตัวยางนะฮะที่สามารถทำให้ PXG เนี่ยโดยเฉพาะเหล็กนะฮะทำให้เขามีหน้าที่บางที่สุดครับผมทำให้ ball speed เพิ่มขึ้นและตีได้ไกลขึ้นครับคำถามที่สองนะฮะโอ้โหมีหลายๆลูกค้านะครับผมหลายๆคนนะฮะถามมาทางแฟนเพจหรือทาง ไลน์ โอ เอ ของเราว่า ถ้าเป็นนักกอล์ฟเนี่ยสมัครเล่นนะครับผมหรือนักกอล์ฟที่แฮนดิแคปน้อยเนี่ยอะไรเหมาะกับกัน ต้องบอกอย่างนี้ครับ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเป็นเหล็กที่ forgiveness เยอะนะครับผมสามารถนะฮะคนที่สามารถใช้เขาได้เนี่ยก็แฮนดิแคปตั้งแต่เหมือนกับ สิบสอง ขึ้นไปเอาเป็นว่าไฟ บี จนถึงเรียกได้ว่าเป็นนักกอล์ฟหัดใหม่ก็สามารถใช้ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ได้เลยครับส่วน ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง เนี่ยโอ้โหมันมีด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะฮะสามารถเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็น ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง T Tour ครับโอ้โหอันนี้ก็แฮนดิแคปต่ำหน่อยฮะต่ำกว่า สิบสอง ลงมาไฟ A หรือ Pro ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง P ครับผมตัวนี้ก็เป็น Player นะก็เรียกว่า Weekend Golfer หรือนักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟ Major เหมาะกับใช้ตัวนี้ ตัวที่สามนะฮะ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง เอ็กซ์ เอฟ ครับ Extra Forgiveness ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะกับนักกอล์ฟที่เรียกได้ว่าต้องการ forgive เนี่ยสูงสูงนะครับผมนักกอล์ฟที่ซ้อมน้อยนักกอล์ฟแฮนดิแคปเยอะนักกอล์ฟที่มีอายุมากขึ้นนักกอล์ฟ senior ก็สามารถใช้ เอ็กซ์ เอฟ ได้ตัวนี้นี่ขายดีมากๆสำหรับนักกอล์ฟที่อยากได้ตัวช่วยนะฮะแต่มีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้ตกรุ่นนะ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เหล็กญี่ปุ่นนะฮะที่เป็นแบบโหใบหนาๆใหญ่ๆ PXG ก็มีเหมือนกันครับรุ่นที่สี่ครับผมตัว ศูนย์ สามหนึ่งหนึ่ง เอส จี ไอ ครับผม Super Game Improvement นะฮะตัวนี้เนี่ยก็โอ้โหใบเนี่ยหนามากๆครับเรียกได้ว่าใหญ่มากเลยตัวนี้เนี่ยไม่รู้จะช่วยยังไงครับรับรองว่าตีง่ายแน่นอนครับสำหรับนะฮะคำถามนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ามีคนถามมาเยอะเรื่องก้านฮะ ทั้งสองโปรโมชั่นนะฮะศูนย์สองหนึ่งหนึ่งนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะฮะและตัว ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง ตัวสีดำเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะฮะทั้งสองโปรโมชั่นเนี่ยนะฮะราคานี้รวมก้านเหล็กแล้วทุกยี่ห้อครับและรวมกริปแล้วนะฮะและตอนนี้ใครซื้อมาตอนนี้นะฮะเฉพาะ ช่วงนี้นะฮะสามารถนะครับผม รับนะฮะ Snail นะฮะเลสอีกหนึ่งกองเรียกว่าโปรโมชั่นเนี่ยแรงมากๆสำหรับตัว PXG ตัว Clearance Stock ของเราตัวนี้นะและถ้าใครเป็นนักกอล์ฟ senior นะฮะอยากได้ก้านที่เรียกได้ว่าเป็นกราไฟต์นะฮะเราก็ต้องให้ท่านผู้ชมนะฮะที่ดูอยู่เนี่ยเพิ่มเงินนะฮะชิ้นละ สองพัน บาทละกันก็คือเพิ่มไปเซตละอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมสำหรับตัวที่เป็นกราไฟต์ครับแม่พูดมาซะเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทดสอบให้ดูหน่อยว่า performance นะครับผมของตัว PXG ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง และ ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมจะ test ตัวแรกก็คือเรา test ด้วยเครื่อง TrackMan โฟร์ นะครับผมตัวนี้เนี่ยเราจะ test ตัว ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ก่อนนะครับว่าดูแล้วค่าเป็นยังไงบ้าง ผมลองตีไปแล้วหนึ่งลูกนะฮะ Club Head Speed สำหรับเหล็กเจ็ดผมอยู่เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง นะครับผม Smash Factor ลูกนี้โดนไม่ได้ดีมากครับโดนไปทางเรียกว่าขอบขอบนะฮะฝั่งขวาไม่ได้โดนตรงกลางจุด Sweet Spot นะฮะ Ball Speed ที่ออกไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า Smash Factor ครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า สำหรับลูกนี้นะก็ Average พี จี เอ Tour นะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด ลูกนี้เนี่ยผมตีไม่เต็มกลางหน้าไม้นะฮะ Carry หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า ครับผมและ Total หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลูกนี้ไม่ได้ตีโดนเต็มนะฮะแต่ โอ้โหระยะที่ได้เนี่ยดีมากๆสำหรับเหล็กเจ็ดก็คือเป็นระยะปกติของผมเลยที่ผมตีอยู่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าหลา อืมแล้วตัวไฮนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่กำลังดีครับตัวนี้ อืมเดี๋ยวเราลองดูอีกลูกดึงเดี๋ยวกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับตัว ศูนย์สองหนึ่ง โดยรวมนะฮะ feeling เนี่ยก็ไม่ได้แข็งนะฮะเหมือนเหล็กที่เป็นเหล็ก cast ปกตินะฮะของทางอเมริกานะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างนุ่มฮะเพราะมีตัว ซี โอ อาร์ ทู อยู่ ลูกนี้ดี ลูกนี้ครับ ลูกที่ สอง ครับ โอ้โห ตีออกไปแล้ว club head speed ลดลงนะฮะ อันนี้ผมตีเป็นมุมกดนะฮะ Attack angle อยู่ที่ลบ สองจุดหนึ่ง อยากให้ดู smash factor ครับ ตัวนี้ smash factor หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ครับ โอ้โห ผมเนี่ย above นะฮะ หรือ smash factor ผมเนี่ยเหนือกว่า พี จี เอ Tour นะฮะ โอ้โห อยู่หนึ่งจุดเรียกว่าจุดสามด้วยกัน ปกติเนี่ย club speed นะฮะของ พี จี เอ Tour เนี่ยในการตีเหล็กเนี่ยนะฮะจะอยู่สำหรับเหล็ก เจ็ด นะ จะอยู่ประมาณ เก้าสิบ ไมล์ per hour นะครับ แต่อันนี้เนี่ย โอ้โห ผมตีแค่ เจ็ดสิบหกจุดแปด นะฮะ ก็คือตีไม่ได้แรงมาก แต่ระยะที่ได้เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นะลูกนี้เนี่ยถ้าเกิดดูตัว impact location นะฮะที่เราขึ้นอยู่ทางมุมจอด้านขวานะฮะ จะเห็นได้ว่าลูกนี้ตีเกือบโดนจุด sweet spot นะฮะทำให้ลูกเนี่ยออกไปค่อนข้างโอเค feeling โดยรวมนะฮะ อยากให้เข้ามาลองครับ คือตัวนี้ feeling เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่เหมือนเหล็ก cast อะตีไปแล้วรู้สึกนุ่มอะนะฮะ เพราะว่าตัว ซี โอ อาร์ ทู ข้างในเนี่ยมันทำให้นุ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราลองดูเปรียบเทียบกับตัวที่เป็น ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง นะฮะ ตัวนี้ดีกว่าแหมตัวนี้นี่นะฮะนี่เรามีการ paint สีด้วยนะฮะ เป็นลายธงชาติไทยเลยนะครับ ตัว ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง Gen สอง ตัวนี้ที่ผมลองเป็นตัว T นะครับ เป็นตัวทัวร์เดี๋ยวเราลองตีดูดีกว่าว่าค่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตัว ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง ครับ โอ้โหแม่ของแพงย่อมดีกว่าจริงๆฮะท่านผู้ชมแม่ speed ผมขึ้นไป แปดสิบสี่จุดสาม นะครับผม Smash Factor หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะฮะ Ball Speed หนึ่งร้อยสิบแปด ครับผม Carry หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Total หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หลา โอ้โห ต้องบอกงี้ครับแม่ดีจริงๆ ตัวนี้ Feeling นะครับ รู้สึกได้เลยว่านุ่มกว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และค่านะฮะ ตัวเลขบอกอยู่แล้วครับ ตัวเลขเนี่ย เมื่อกี้ผมตีเนี่ย Club Head Speed อยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะฮะ ตัวก้านเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วกัน เมื่อกี้เราตีเป็นก้าน Project X ห้าจุดห้า ตัวนี้เป็นตัว เอส สองร้อย นะครับ น้ำหนักใกล้เคียงกันครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กรัม แต่ค่าที่ออกมาเนี่ย ตัวนี้นี่สุดยอดมากๆนะฮะ ค่า Club Head Speed Ball Speed Smash Factor นะฮะ ทุกอย่างออกมาเนี่ย Spin Rate ก็ดีครับ Spin Rate สำหรับเหล็กเจ็ดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย เนี่ย และลูกนี้ครับ อยากให้ดูครับ ที่มัน perform ดีมากๆ เพราะว่าผมตีโดน Sweet Spot ตรงกลางพอดีเลยฮะ ค่าที่ออกมาก็เลยเรียกได้ว่าเป็นค่าที่ optimize ที่สุดครับ ลูกนี้เนี่ยโดนดีมากๆ Smash Factor หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ครับ ก็เรียกได้ว่าโดนดีแล้วก็ feeling ดีมากๆสำหรับตัวนี่เลยครับผม ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง T ตัว Gen ทู ซึ่งท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยอยากจะลองก็สามารถเข้ามาลองได้สำหรับ Gen ทู นะ ตอนนี้เรายังมีอยู่ครบทุกรุ่นนะ แต่สต็อกเหลือไม่เยอะแล้วนะสำหรับ Gen ทู ยังไงรีบเข้ามาแล้วกัน ใครเห็นคลิปนี้ก็รีบเข้ามาก่อนจะได้ได้โปรโมชั่นดีๆนี้นะครับ แล้วอยากมีตัว PXG ไว้ในครอบครองไว้ในถุงเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่ราคาเนี่ยโอ้โหลงมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยสำหรับตัวนี้ โดยสรุปครับแหม่ยังไงครับ วิธีการนี้ใช้ได้ครับ ของแพงย่อมดีกว่าของถูกครับ แหมเรารีวิวนะฮะเราลองด้วย TrackMan โฟร์ แล้วแหมของแพงดีกว่าจริงๆครับ ก็นะใครที่สนใจ PXG นะเป็นโอกาสที่ดีมากที่คุณจะได้ครอบครองชุด PXG ในราคาสบายกระเป๋ามากๆนะฮะก็อยู่ที่เงินในกระเป๋าของคุณแล้วกันครับว่าอยากจะจ่ายเงินเท่าไหร่สำหรับตัว PXG เนาะก็สามารถติดต่อได้นะฮะทางช่องทางของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับผม Line Official ของเรานะครับ at artofgolf นะฮะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้ตอนนี้เนี่ย Marketplace นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับมีหมดเหมือนกันนะครับหรือ Line Shopping เอง Facebook Shop ครบทุกช่องทางเลยฮะยังไงวันนี้นะผมและทีมงานต้องลาไปก่อนนะถ้าอยากได้ PXG ตอนนี้นะครับดีที่สุดแล้วครับวินาทีนี้ยังไงนะผมและทีมงานต้องลาไปก่อนคลิปคลิปหน้านะจะเรียกได้ว่ามารีวิวอะไรเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับ